ก็กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 24R นะครับผมอ่ะนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะจับเจ้า YAMATO นะครับผมมาเล่นออนไลน์นะครับผมซึ่งการเล่นเนี่ยผมจะไปคนเดียวนะครับผมจะสุ่มไปนะครับผมทำไมผมถึงจับเจ้า YAMATO มาเล่นนะครับผมเพราะว่ามันจะมีคนบางประเภทนะครับผมที่บอกว่า YAMATO กากและอีกประเภทก็จะบอกว่า YAMATO เก่งนะครับผมอันนี้ผมระบุไม่ได้ว่ามันเก่งหรือไม่เก่งนะครับผมก็เลยแบบจับมาเล่นให้ดูเลยละกันนะครับผมอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับผมว่า YAMATO เนี่ยผมไม่ได้เล่นมาประมาณ ห้าถึงหก เดือนแล้วนะครับผมซึ่งผมเล่นแต่เรือใหม่ๆนั่นแหละเออประมาณนั้นแหละนะครับผมวันนี้ก็เลยจะจับมาเล่นให้ดูนะครับผมแล้วก็น้องๆพี่ๆเพื่อนๆก็ไปตัดสินใจดูเอาละกันนะครับผมว่า YAMATO เนี่ยมันเก่งหรือมันกาก ถ้าพร้อมแล้วโอเคไปกันเลย โอเคนะครับผมก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่างแรกเลยละกันนะครับผมรอนะฮะ <laughs> อ่ะนะครับผมปล่อยเครื่องบินนะครับผมแล้วก็เดินเรือไปที่สองเลยนะครับผมเพราะว่า YAMATO เนี่ยต้องกล้าแลกกล้าเสียนะครับผมเราจะเล่น safe ไม่ได้นะครับผมเป้าหมายเรานะครับผมก็คือยิงเรือบรรทุกนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปหาเรือบรรทุกก่อนอยู่ไหนนะครับผมคาดว่าน่าจะอยู่ซ้ายสุดนะครับผมโอ้โห สอยเครื่องบินเราเลยเหรอ น่าจะโหดไปแล้วเอาหูเหลือหนึ่งลำไอ้บ้าเอ้ยโอเคนะครับผมเจอเรือบรรทุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตั้งป้อมก่อนอือหือ ตั้งป้อมก่อนนะฮะ โอเคยิงไปเข้าไปเรียบร้อยนะครับผมจะโดนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าน่าจะโดนนะ <laughs> เพราะว่า YAMATO เนี่ยไม่ได้จับนานมากเลยโอ้โหครึ่งหลอดเอาเรื่อง เอาเรื่องนะนะครับผมตอนนี้ damage อยู่ที่แสนแปดนะครับผมตอนนี้ damage โอเคยิงไปเรื่อยๆนะครับผมเล่นเครื่องบินเพลินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะตอนนี้ผมขอยิงรัวๆก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเออรู้สึกว่าเรือจะติดเขื่อนนะ <laughs> รู้สึกว่าเรือจะติดเอ่อหาดนะโอเคเดี๋ยวขอถอยก่อนแล้วกัน <laughs> อ่ะถอยออกมาก่อนโอ้โหแล้วโดนฝั่งขวายิงรัวๆเลยอือหือแล้วกระตุกอะไรวะเนี่ยโอ้โหพี่จีนเอ้ยใจเย็นพี่จีนจะยิงดีปะวะเออปล่อยไว้ก่อนนะครับผมถ้ายิงจังหวะนี้ก็ไม่โดนนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอแบบเก็บเรือบรรทุกก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคตรงเรือไปเรื่อยๆนะครับผมเอออีกอย่างนะครับผมรำคาญมากเลยนะครับผมรำคาญสันเขื่อนเนี่ยไม่รู้จะติดอะไรนักหนาก็ไม่รู้เรือก็ช้าพอแล้วนะฮะ <laughs> เออนะครับผมเพื่อนต้องไหวนะเพื่อนโอ้โหเพื่อนไม่น่าจะไหวนะครับผม โอ้โหอื้อหือยิงดีเผลอเหรอได้ได้เดี๋ยวรู้กันนะฮะ <laughs> โอ้โห เออพอดีเขามาเป็นแคนนะครับผมก็จะเล่น safe safe กันสักหน่อยนะฮะโอเคเป้าหมายเรานะครับผมก็คือเรือบรรทุกเอ้ยเอาเรือนี้ก่อนดีกว่านะครับผมนี่ไงครับผมจัดไปครับโอ้โหเกือบขิดนะครับผมครึ่งหลอดนะครับผมถึงกับรีบหนีเลยนะ <laughs> <laughs> จัดไปดอกนี้ถึงกับรีบหนีเลยนะฮะไม่เป็นไรนะครับผมเป้าหมายเรานะครับผมคือเรือบรรทุกนะครับผมตายหรือเปล่าไม่น่ารอดนะครับผมโอเคไม่ได้คิวด้วย <laughs> โอ้โหแล้วฝั่งนู้นก็ยิงรัวๆเลยนะครับผมขอเดินเรือไปที่ สองก่อนเลยแล้วกันนะครับผม จังหวะนี้ยิงโดนหรือเปล่าโอ้โหเรือวิ่งด้วย damage ไม่เต็มที่เลยว่ะเดี๋ยวหาจังหวะยิงดีๆก่อนนะครับผมตอนนี้เหมือนเขาที่แบบจะแอบนะครับเอ้ยไม่แอบหรอสู้จริงเหรอ ฮะสู้จริงเหรอเอาเรื่อง <laughs> อันนี้ก็ยิงอัดไปก่อนนะครับผมยิงอัดไปก่อนนะไม่น่ารอดนะครับผมจังหวะนี้ หมายถึงเขาเหรอไม่ใช่ผมนี่แหละ <laughs> อ่ะแต่ก็ยังเก็บมาได้หนึ่งคิวนะครับผมตอนนี้เหลือ สองสอง นะครับผมซึ่งที่ผมลงมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตี้ผมหรือตี้เขาเนี่ยจีนหมดเลยนะครับผมโอ้โหขอหลบก่อนนะครับ จังหวะนี้ต้องกะระยะนี้ โอ้โหไม่น่าโดนนะครับผมจังหวะนี้ดูแล้วไม่น่าโดน <laughs> ลงน้ำหมดเลยโอ้โหเลยกะจังหวะใกล้ไปอีกนะครับผมผิดพลาดไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคกะจังหวะใหม่นะครับผมโอเคระดับนี้น่าจะโดนนะฮะระดับนี้ อือหือโดนนิดหน่อย <laughs> damage เหมือนเยี่ยวมดเลยไอเวน โอเคไม่เป็นไรนะครับผมจังหวะนี้เรือดำน้ำฝั่งนู้นเป็นเรือดำน้ำอ้าวเหลือหนึ่งแล้วเหรอ เป็นเรือดำน้ำเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวขอดูเป้าก่อนนะครับผม อ่าโอเคตอนนี้เจอเป้าแล้วนะครับผมเป้าแค่นี้ก็ยิงได้นะครับผมจัดไปดอกนี้ครับผม เก้าหมื่นแปดพัน นะครับผมเกือบแสนนะครับผมโอ้โห ชิบหายแล้วเรือดำน้ำเดินหน้าเรือดิเว้ยเฮ้ยเดินหน้าเรือก่อน <laughs> เดินหน้าเรือก่อนเฮ้ยเฮ้ยเอาปล่อยเครื่องบินอีกรวนแล้วทีนี้มือรวนแล้วทีนี้ <laughs> จะรอดหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหไม่น่ารอดนะครับผมจังหวะนี้แต่ถ้าหลบพ้นเนี่ยน่าจะรอดอยู่นะครับผมจะรอดหรือเปล่านะครับโอ้โหเรียบร้อยครับผมคิดนะครับผม <laughs> เอ้ยแต่ damage ก็ถือว่าได้อยู่นะ เก้าแสน กว่านะครับ โอเคนะครับผมก็มาต่อกันที่ตาสองกันเลยแล้วกันนะครับผมตาแรกเนี่ยคือเสียดายมากเลยนะครับผมเพราะว่าเอ่อโดนเรือดำน้ำนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมตาสองยังมีแก้มือนะครับผมโอเคเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมเดินเรือไปที่ข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เอาเครื่องบินเปิดนะครับผมโอเคเจอแล้วน่าจะเป็นเพื่อนเรานะครับผม YAMATO นะครับผมจังหวะนี้ขอเล็งระยะแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็ยิงไปจังหวะนี้นะฮะ จะโดนหรือเปล่าอ๋อขอเปลี่ยนเป้าหมายแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> เพราะว่านะครับผมผมไม่อยากเสี่ยงจรวดนะภารกิจของเรานะครับผมก็คือปกป้อง ซี วี ข้างหลังนะครับผมไม่ให้โดนยิงนะครับผมถึงเราจะตายเราก็ยอมนะครับผม <laughs> โอ้โหแล้ว YAMATO ยิงมาลูกนี้ยิงไม่คมนะเนี่ยเราเนี่ยโอ้โห จังหวะนี้ผมต้องเก็บเรือที่มีจรวดให้ได้ก่อนโอ้โหแล้วหายไปไหนครึ่งหลอดวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยเจอ YAMATO แล้วเรา เพื่อนต้องช่วยนะครับผมตอนนี้เพื่อนที่เล่น ซี วี อยู่ก็พยายามแบบช่วยเราเต็มที่นะครับผมเราก็ต้องเหยียบยิงมันอย่างเต็มที่อื้อหือจัดไปตายแล้วเว้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอเค ตายปะวะโอ้โหตายนะครับผมแถมโดนรัดด้วยนะฮะ <laughs> เอาเป้าหมายต่อไปนะครับผม YAMATO นะครับผมขอบวกเลยแล้วกันนะครับผมเห็นไหมวะโอ้โหยิงมาจังหวะนี้อื้อหือไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายังแข็งพอ แข็งพอไหวไม่ได้คิวอีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรนะอ้าวจังหวะนี้มีเรือจะโผล่มานะฮะเรือจะโผล่มาโผล่มาอย่างนี้ก็ขิดเตรียมขิดเลยบอกเลยนะเตรียมขิด ครึ่งหลอดไหมโอ้โหเกือบแตก <laughs> โอเคแล้วได้มาด้วยหนึ่งลำนะครับผมโผล่มาไม่ลืมหูลืมตาเลยเว้น <laughs> โอเคนะครับผมภารกิจต่อไปนะครับผมต้องหาเรือบรรทุกนะครับผมโอเคเจอละ ขอซัดไปก่อนเลยละกันนะครับผม โอ้พี่จีนถึงกับร้องเลยนะ <laughs> พี่จีนถึงกับร้องเลยนะโอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยเรา <laughs> โอเคจังหวะนี้จัดไปก่อนนะครับผมสองช็อตนะครับผมแล้วก็ยิงอัดไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เหมือนจะชนะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่าฝั่งเขาเหลือแค่สองลำเองนะครับผมแล้วก็ ซี วี เนี่ยเอ่อเสียเปรียบนะครับผมโอ้โหแล้วหายไปหมดเลยนะเว้ยจังหวะนี้ซัดไปอีกนะครับผมพี่จีนจะร้องอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมไม่น่ารอดนะครับผมโอเคครับผมโอ้โหชนะแบบใสๆนะครับผม damage อยู่ที่ แปดแสน ค่าไปหนึ่งลำนะครับผมที่หนึ่งอีกแล้วเหรอเนี่ยเออเหอไม่ธรรมดานะเนี่ย อ่านะครับผมก็เป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับการเล่นเจ้าเรือ YAMATO นะครับผมน้องๆพี่ๆเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะครับผมคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแต่ในมุมมองของผมนะครับผมถามว่า YAMATO เนี่ยมันยังเล่นได้ไหมนะครับผมก็บอกได้เต็มปากเลยว่าเล่นได้นะครับผมแต่อาจจะเสียเปรียบพวกเรือบรรทุกกับเครื่องบินสมัยใหม่ที่เขาอัปเดตเข้ามานิดหนึ่งนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมสำหรับการดูคลิปจนจบนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย